ว้าวสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้คุณกำลังกังวลใจเครียดเรื่องภาระหนี้สินและการเงินอยู่ใช่ไหมดูคลิปนี้กันไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และรับพลังงานดีๆไปนะคะสำหรับนะคะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ได้เลยเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปมาดูกันพี่หมอจะเปิดให้ใบเดียวเท่านั้นนะคะเอาใบนี้กันแล้วกันแต่แน่ๆแน่ๆว้าวไพ่ The Hermit นะคะแปลว่าใครมีปัญหาเรื่องกังวลใจเห็นแสงไฟไหมคุณจะเจอแสงสว่างคุณจะเจอทางออกและ Hermit เนี่ยหมายถึงองค์ปู่พญานาคท้าวเวสสุวรรณและพ่อปู่ฤาษีนะใครขอพรไว้เรื่องการเงินหนี้สินโชคลาภก้อนใหญ่จะสำเร็จและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ตัวใกล้ชิดคุณมาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเรื่องการเงินผ่านไปเห็นคลิปนี้แล้วไม่ต้องกังวลใจว่าการเงินของคุณจะแก้ไขไม่ได้แก้ไขได้อย่างแน่นอนนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้หนี้หมดไปให้แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้สำเร็จและให้คุณโชคดีเรื่องการเงินค่ะ